แต่ผมรู้จัก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ คนอื่นเรียกบิ๊กเต่าแต่ผมเรียกมันโทรศัพท์ก็ยังเรียกไอ้เต่าอยู่อย่างนั้นแหละครับไอ้เต่า ไอ้นี่เป็นมือ พูดกันตรงๆนะมือสังหารเลยนะครับ เมื่อก่อนใคร เอาไว้ไม่ได้ภาค 7เนี่ยก็จะใช้ไอ้เต่าไป ไอ้เต่ามึงไปจัดการดิ ถ้าผมไม่ได้ไปฟาดเองนะ ไอ้เต่าก็ไป เรียบร้อยคดีวิสามัญไอ้เต่าทำเยอะหลายคดีนะครับ มันเหมือนกับ ผมเรียกไอ้เต่ารถถังเนี่ยมันไม่ค่อยฟังใครนะครับ ถ้าเรื่องใต้ดินนะไอ้เต่าถนัด แต่นี่แม่ดัดจริตไปเป็นมือปราบปปป.ปราบทุจริตนะครับต้องเล่นกันด้วยพยานหลักฐานนะฮะ ที่จริงมันเป็นคนไม่กินสินบาทค่าสินบนนะไม่ค่อยจะมีใช้มีแดกเลยครับพูดตามภาษาตำรวจนะครับมาเนี่ย เป็นคนรักลูกน้องครับมาเนี่ยถ้างานนอกกรอบก็ต้องใช้ไอ้เต่าเนี่ยไอ้เต่าไปจัดการนะครับทีมงานมือดีๆอยู่กับมันทั้งนั้นนะฮะมาเนี่ย และเอาไปอยู่ปปป.ซะเสียมือหมดเลยเสียดาย นะครับที่จริงไอ้เต่านี่ต้องมาเป็น อยู่กองปราบอยู่ชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างและผู้มีอิทธิพลนะครับ ส่วนปปป.ปราบปรามการทุจริตนี่ก็เอาพวกมือสอบสวนไป ไม่ต้องพกปืนแล้วครับพกปากกงปากกาพอนะฮะ มา ผมก็สอนน้องๆตลอดนะครับไอ้เต่าเอ้ยเป็นตำรวจอย่าไปกลัวใครย้าย คนมีอำนาจเขาจะย้ายเราแม่งก็ย้ายเราได้แค่ในประเทศไทยแหละครับเขาย้ายไปเขมรลาวพม่าไม่ได้หรอก อยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับ ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป นะครับ ก็สอนน้องอย่างเงี้ยครับเขาก็เคารพนับถือตอนนี้ผมก็เกษียณมาแล้วเขา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นรองผู้บัญชาการแล้ว นะครับ และแบ็คมันไม่ธรรมดาครับ ผมไม่พูดทางนี้นะครับเดี๋ยวจะนั่นแบ็คไอ้เต่าไม่ธรรมดานะครับ แบ็คมันไม่ธรรมดานะ เอาว่า นักการเมืองย้ายไม่ได้กันแล้วกันนะครับ มานะฮะ <laughs> เอาว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ายไม่ได้กันแล้วกันนะครับ มันถึงไม่กลัวใครไง นะครับมันถึงไม่กลัวใครไงนะครับ แต่น้องมันก็ยังเคารพนับถือผมนะครับก็คือ ผมก็ยังเรียกไอ้เต่าไอ้เต่าอยู่นั่นนะครับที่จริงผมต้องเรียกท่านเต่าแต่ผมไปดัดจริตเรียกอย่างนั้นไม่ได้เคยเรียกไอ้เต่านะครับที่จริงมีนำหน้า มีนำหน้า มีนำหน้าไอ้เต่าด้วยครับมีไอ้เหี้ยเต่าอย่างเงี้ยนะครับมา แต่ก็เรื่องคดีเรื่องรายละเอียดผมไม่ไปถามน้องเขาแล้วครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินครับ ผู้บัญชาการกล้องรู้จักครับผู้บัญชาการกล้องนะครับ นั่นแหละเขาสายเดียวกันนะครับท่านผู้บัญชาการกล้องกับเต่าเขาสายเดียวกันนะครับ เขาไม่กลัวใครแล้วครับทำตรงๆไปนะครับ ผมมองว่าไอ้เต่าเนี่ย ปีนี้ปีหน้า นะครับ สิงหาตุลาปี68ก็น่าจะเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางแทนบิ๊กก้อง ผมคาดการเอานะครับ เป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางแทนบิ๊กก้องคราวนี้ก็จะคุมเรื่องมือปืนผู้มีอิทธิพลปราบทุจริตคอร์รัปชันคุม cover เลยคือผู้บัญชาการตำรวจผบ.ตร.น้อยอำนาจนะครับ มันจะมี3ตำแหน่งคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่จะมีอำนาจทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการสอบสวนกลางมีอำนาจทั่วประเทศในการสืบสวนสอบสวนคดีอาญา แล้วก็ผู้บังคับการกองปราบนะ3ตำแหน่งเนี่ยนะครับมาเนี่ย แต่ว่ากองปราบหรือกองบัญชาการสอบสวนกลางจะทำคดีอะไรเนี่ย จะต้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งก่อนนะครับ แต่ว่าตำแหน่งรองมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการหรือรองผู้บังคับการก็ ไม่ค่อยมีความหมายอะไรเท่าไหร่นะครับมานะครับ คดีเดี๋ยวนะครับ ใช่ครับ ท่านจักรทิพย์สนิทกันครับ ครบเครื่อง นะครับทำงานร่วมกันได้โอ้โหกับท่านจักรทิพย์ท่านแปะนี่ ทำงานร่วมกันตั้งแต่ ท่านยังเป็นพันตำรวจโทพันตำรวจเอกเลยคือคดีสำคัญอะไรท่านจักรทิพย์ก็จะลงไปทำงานนะครับเขาสไตล์นักสืบนะครับ สไตล์นักสืบถือว่าเป็นที่สุดของรุ่น36นะครับ คนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ถึง5ปีนี่มันธรรมดาที่ไหนปกติเป็นปีเดียวก็ เหนื่อยแล้ว เกิน2ปีนี่ก็โอ้โหหืดขึ้นคอแล้วนะครับแต่นี่ได้5ปีนะฮะมา ก็ผมเรียกงั้นจริงๆครับมีนำหน้าชื่อก็คือ ไอ้เฮียเตามาอย่างเงี้ยครับเวลาโทรมาไอ้เตามีอะไร เจอหน้าก็ตบหลังบึกนะครับ ใครไปตบหลังมันต่อยหงายท้องเลยนะครับไอ้บ้าเนี่ยไอ้เต่าเนี่ยนะครับ มีท่านพลเอกสุชาติธีรสวัสดิ์คนหนึ่งนะครับ แม่นั่นก็ไม่ยอมใครเลยนะครับแต่ผมเจอก็ตบหลังป๊อก ไอ้ไม่มึงดื้อจังเลยมาอย่างเงี้ยนะครับผมบอกไอ้ท่านใหม่ก็เลยบอกโอ้โหพี่ไอ้เหี้ยตบแรงชิบหายถ้าเป็นคนอื่นผมต่อยหน้าหงายไปแล้วนะครับ <laughs> ก็สนิทสนมกันครับสนิทสนมกันครับ ไอ้เต่าอายุราชการนะเต่ามันรุ่นอะไร45มั้งก็น่าจะเหลือ 6-7 ปีให้เต่าอะนะครับเต่าเหลือ 6-7 ปีแต่ไอ้เอ็มนี่เหลือเยอะครับไอ้เอ็มนี่เหลือ เกษียณปี 76 77 78มั้ง78 88อะไรก็ไม่รู้นะ เหลืออีก 12-13 ปีอะ <laughs> ตอนนี้มันปีอะไร67ก็77เหลืออีก 12-13 ปีนะฮะมา ก็มีสิทธิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับมาเนี่ยนะฮะไอเอ็มเนี่ยนะครับ อายุราชการมันเหลือเยอะเกินไง ไอ้สำราญนวลมาเนี่ยไอ้ภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงนี่นะครับ แล้วก็ ไอ้จิรภพภูริเดชนี่อายุราชการเหลือเยอะมากเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับยุงจะ รู้สึกจะรบกวนนะครับมา ครับ เดี๋ยวขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับ